ลีลาดีมีมุกสด entertain เกินร้อยเห็นแบบนี้ถ้าบอกคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้พี่ฮายอาภาพร นครสวรรค์คิดจะวางไมค์นะคะหลายคนคงไม่เชื่ออีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเสียดายค่ะแต่นี่เป็นสิ่งที่ลูกทุ่งเชฟบะนะคะเขาเปรยไว้ในใจจนร่วมปีมานี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับลูกทุ่งรุ่นน้องคนสนิทค่ะพี่อัมพรแหวนเพชรนะคะสนิทกันทั้งเรื่องความเป็นสายบุญมาจนถึงงานหน้าเวทีค่ะครั้งนี้ก็แพ็คคู่ขึ้นเวทีรำลึกพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะแล้วก็ยังมีรุ่นใหม่สายแหล่มอสวัฒนาเพชรสุพรรณร่วมแจมเป็นอีกเวทีที่มันจัดๆเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นโชว์สั้นๆแต่ว่าเข้าขากันขนาดนี้เพราะทีมเนี่ยเขารวมตัวกันรับงานมาสักพักแล้วนะคะแถมทำรำวงด้วยอาจจะขัดกับภาพจำพี่ฮายสายเต้นแต่บอกเลยว่าความตั้งใจก็คือสนุกแบบบ้านๆนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ต้องการนะคะ
เพลงตลาดมากขึ้น เพลงเราด้วย เพลงตลาดมากขึ้นด้วย เพราะว่าอะไร คนก็ชอบมีส่วนร่วมกับเรา เสน่ห์ของรำวงย้อนยุคเนี่ยมันอยู่ที่ คนเขาให้มีส่วนร่วมแล้วก็จะแต่งตัวมาเหมือนกัน แล้วก็มาเต้นจังหวะชะชะชะ อะชะชะชะ
เขาชอบฟังเพลงสนุกชอบฟังเพลงสนุกนะคะ
อยู่แบบนี้น่ารัก เห็นชาวบ้านมีความสุขแล้วเราก็ทำไมเราไม่คิดทำตั้งนานวะ มาเจอสองตัวนี่เอ้ยสองคนนี่ก็เลยรู้สึกมีไฟมาก บางคนเขาก็จะทำแบบอินเตอร์ใช่ไหมลูก แม่น่ะทำอินเตอร์มานานมากแล้วต้องบอกเลยว่าแรก ๆ ที่ทำโชว์จะทำโชว์แบบอลังการมีขนนกมีเพชรมีอะไรเยอะแยะอลังการมากมาย แต่พอมาถึงณวันเนี้ยเรามีความรู้สึกทำไมเราไม่โน้มไปหาชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาชอบมีอารมณ์ร่วมกับเรามาก และโดยเฉพาะได้มีโอกาสได้เต้นรำนี่เต้นกันตายเลย โอ้โหเขาชอบเต้นมากๆเลยต้องยอมรับเลยอะ
อยากจะบอกว่าตอนแรกพี่ฮายไม่ได้คิดจะร้องเพลงรำวงด้วยซ้ำไป
เออ
คือพี่ฮายพูดกับเราเสมอว่าบอกเฮ้ยพี่ จะไม่ร้องเพลงแล้วพี่แบบว่าอีก2-3 ปีพี่จะเลิกร้องเพลงแล้วแต่พอมาเจอ น้องๆที่ยังแบบอยากร้องเพลงอยู่พี่ฮายก็เลยแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องแบบว่าทำเพื่อน้องนะ <laughs> กลับกลายมาเป็นเปิดเวทีรำวงให้กับพวกเราแล้ว
ให้ลูกๆหลานๆเด็ก
ใช่ค่ะ
คนสวยเป็นของธรรมดาจะไปจะมาก็มีแต่คนเป็นห่วง
เอาประสบการณ์แต่ละคนนะคะมาแชร์กันแบบนี้เพื่อหาแนวทางที่ใช่ทางที่สนุกที่สุดค่ะเพราะอย่างพี่อัมพรเป็นสายเสียงหวานส่วนน้องมอสเป็นสายแหล่สายเอื้อนนะคะแต่พอเป็นรำวงต้องเปลี่ยนจังหวะลงด้วยค่ะให้แบบช้าลงนิดนึงนะคะก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่ทางของพี่ฮายสักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าก็พยายามจัดสรรความโจ๊ะนะคะให้มันถึงใจผู้ชมด้วยล่ะค่ะ